วันนี้พวกเราจะไปโหลดแอป Azar แล้วแต่งเป็นผู้หญิงดูซิวันนี้เราอ่ะจะได้ผู้ชายบ้างไหม
จัดให้ลูกสาวสวยๆนะคะ ลูกสาวขอจับฉ่ำๆนะคะ
สีชมพูเหมือนไม่เล่นงิ้วเลยอ่ะ
อะดูหน้าตัวเองก่อนไหม
อืมอืม
ผู้ชายคนนี้โดน กูกินแน่
สวยไหมคะ
หนูหนูน่ารักไหม เอ้ยเขินเลย
พี่ พี่อยากได้คนไหนคะเอ้ยเอ้ย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
พวกเรา ZJB channel ครับผม
ผมบอสนะครับ
ผมเจมส์ครับ
วันนี้พี่ซีไม่อยู่ไม่อยู่ถ่ายคลิปกับเรา
ใช่เขาไปติดธุระครับผม
อ่ะ วันนี้พวกเราจะไปโหลดแอป Azar แล้วแต่งเป็นผู้หญิงดูซิวันนี้เราอ่ะจะได้ผู้ชายบ้างไหม
ความฮามันอยู่ตรงที่
เออ เราจะหาผู้ชายเราจะหาผู้ชายได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อยู่อยู่ที่ว่าจะปังหรือจะโป๊ะนะครับผม
โอเคครับไปเจอกันในคลิปครับ
สวัสดีครับ
เหมือนบอสหรือเหมือนอีบอส
ตอนนี้ตอนนี้เริ่มเหมือนอีบอสแล้วค่ะ
ดูซิวันนี้จะได้ผัวไหมสักคน
อยากได้ผัวอยากได้เมียครับ
อยากเล่นผัวครับวันนี้เคยดูคลิปนี้ปะสอยปอน
ให้ป้านอยู่ไหนไม่รู้สายป่านเข้าไปในป่า
อ่ะลองเรียกเรียกสายป่าน
แต่ปาน อยู่ไหน
ป่านอยู่ไหนไม่รู้กลัวสายป่านหลงป่า
สวยไหมคะ
จะไปจีบผู้ชายหรือจะไปหลอกผู้ชายครับ
ต้องจีบสิคะ อีบอส คืนนี้เราไม่ได้ผู้ชายกลับนะมึง
จากสักสามคนคืนนี้
เราต้องได้ผู้ชายกลับนะ
อันนี้คือการแสดงทั้งนั้นนะครับ
ครับนี่คือการแสดงนะครับย้ำไว้ก่อนนะครับ นี่คือการแสดงนะครับผมคุณแม่ขอแบบเกาหลีเกาหลีนะคะจัดให้ลูกสาวสวยๆนะคะ ลูกสาวขอจับฉ่ำๆนะคะ
ฉ่ำๆอยู่แล้วค่ะ
สีชมพูเหมือนไม่เล่นงิ้วเลยอ่ะ
ดูหน้าตัวเองก่อนไหม
เดี๋ยวก่อนสิยังไม่ได้ตัดเลยบอสเขาต้องใส่หลายสีนะจ๊ะ
อะดูหน้าตัวเองก่อนไหม
อืมอืม
อันนี้ใครคะ
บอสซี่วันนี้
เป็นไงหัวล้อดิ
วันนี้ชื่อบอสซี่นะคะ
อ่ะคนนี้คนนี้บอสซี่
บอสซี่ค่ะอันนี้อ่ะ
เจมี่ลูลิเกอร์ หรือเรียกสั้นๆว่า
อีเจม
หรือเรียกสั้นๆว่า
อีบอส
บอสอีเจม
สวยมากเลิศมาก
น่ารักไหม ผู้ชายคนนี้โดน กูกินแน่ กูไม่ได้กินนะกูเสียสักเกินหมดเลยโอ้ยขี้โกงเอามึงอ่ะถ่ายตัวเองบ้างดิ
น่ารักปะ เอซ่าวันนี้ของกูแหละกูบอกเลยวันนี้ของกูจัดเต็มชาตินี้กูจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกขอครั้งเดียวพอเพื่อคอนเทนต์นี้สำหรับคนดูนะคะ นะนี่เรามาหาผัวกันดีกว่า
เออมาหาผัวกันอยากได้ผัวมากเลยนะ
จะเจอจะเจอใครที่รักจริงคนที่รักจริง
รักแค่ไหนจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง
จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง
ออกถ่ายออก
อุ้ย เอาหลอกกล้องเหรอ
สวัสดีค่ะ หน้าขาวมากเลยโสดไหมคะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะพี่โสดไหมคะ
ไอ้ที่มาใช้หลอดไฟอะไรครับผมสว่างมากเลยครับ
เออหน้าแบบโคตรสว่างอ่ะ พี่พอดีเพื่อนหนูโสดอ่ะพี่ช่วยปลอบใจมันหน่อยสิเพื่อนหนูโสดปลอบใจเพื่อนหนูหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ขา ค่ะ
พี่โสดไหมคะ
สดไหมคะ
เปลี่ยนกล้องหนี
ไปแล้วหนึ่งครับไปแล้วหนึ่ง
มีใครรักเราบ้างไหม
ว่าจะอาจจะออกหน้ารักขนาดนี้
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะทำไมหน้าขาวมากเลยวะเพื่อนพี่โสดอ่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
โสดไหมคะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะโสดไหมคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโตโต้ครับ
อ๋อโตโน่
เจมมี่นะคะ
ชื่อบอนนี่นะคะ
อีบอสคนนี้กูขอ
เอาเอาไปเลยกูไม่
คนนี้กูขอ
กูไม่เอาก็ได้มึงเอาไปเลยโสดไหมคะ
น่ารักจังเลยอะค่ะ ตอนนี้หนูเศร้ามากเลยอะหนูแห้งมาก
หนูแห้งมากเลยพี่ทำไงดีอ่ะ
What the fuck
จีบได้ไหมครับจีบได้ไหมครับ
ได้ได้พี่
ขอจีบได้ไหมครับ
มีเมียยังอะ
ยังไม่มีเมียใช่ป่ะ
ยังไม่มีเมียใช่ไหมพี่
ยังครับยัง
โอ้พี่น่ารักอะอายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเอ็ดครับ
โอเคครับโอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
สองเพศ
สวัสดีค่ะเพื่อนหนูโสดค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
คุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะคุณพี่
ชื่อเกมครับ
อ๋อชื่อเคนชื่อน่ารักจังเลย
โอ้ยอยากได้ทั้งกองร้อยเลยค่ะทั้งกองร้อยเลยค่ะ
กำลังร้อนเหรอ
ใช่แห้งมากเลยอะค่ะพี่ขา
มาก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 แห้งมาก
พูดไม่ซัด
ครับ
อ๋อ
เออใจเย็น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 คุยกันเองมาเดี๋ยวหนูถอดบ้างไหม
ได้เดี๋ยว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 หนูโชว์นะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ บอกเลยนะ เปิดมาเนี่ยเจอแต่ทหาร เจอแต่ที่ทหาร
พวกทหารมา
โอเคโอเคมามามา
ไอ้เต้าน่ารักเธออย่าเพิ่งทำเกินไปน่ารักอย่างเธอแล้วจะไปหาที่ไหน
อุ้ยร้องเพลงพอด้วยทุกคน
โอ้ยน้อง
พอด้วย
ร้องเพลงเพราะมากเลยอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับหนูเอ้าไปแล้วทุกคนตอนนี้ไปกันหมดแล้ว
เราไปแล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อแบงค์ เพื่อนหนูโสดอะค่ะ หาคู่อยู่
โสดไหมคะโสดไหมคะ
หนูหนูน่ารักไหม
พี่
เขินเลย
พี่อยากได้คนไหนคะเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยกูขอโทษพี่โจ้ยโจ้ยโจ้ยกูทำไมโอ้โหติดตาติดตา
และตอนนี้ก็ได้จบไปแล้วนะครับใน อี พี นี้ที่ไปแกล้งคนในแอป Azar นะครับผม
บอกว่าวันนี้นอนไม่หลับเต็มตาวันนี้เต็มตา
แล้วตอนนี้ก็อย่าลืมทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง
กดติดตาม พวกเราด้วยนะครับ พวกเรา ZJB นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ